นี่คือเรื่องราวของมังกรอมตะที่อ่อนแอที่สุดในสวรรค์ แม้จะเกิดมาในร่างมังกร แต่พลังเวทของเขากลับอ่อนจนทำได้เพียงหายใจเป็นหมอก เหล่าเทพทั้งหลายต่างมองเขาไร้ค่า ไม่มีใครเหลียวแล ด้วยความเศร้าและโดดเดี่ยว เขาจึงหนีลงมายังโลกมนุษย์ แต่การหนีโดยไม่รับอนุญาตทำให้เขาถูกกองทัพสวรรค์ไล่ล่าอย่างไม่ปราณี มังกรหนุ่มถูกฟ้าผ่า ได้รับบาดเจ็บหนักก่อนจะหลบซ่อนในบ้านของชาวนาผู้ยากจน ในคืนนั้นเอง เด็กชายตาบอดชื่ออัง ได้ยินเสียงดังสนั่นจากใต้ถุนบ้าน เขาไม่รู้เลยว่า เสียงนั้นคือมังกรบาดเจ็บที่หนีจากสวรรค์มา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มังกรน้อยนามว่าสังก้า ก็ซ่อนตัวอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆ 3 วันต่อมา เขาได้ยินว่า ยายของอังล้มป่วย เขาอยากช่วย แต่ด้วยพลังอันอ่อนแอ ก็ทำได้เพียงเฝ้ามองอย่างหมดหนทาง คืนนั้นอังไปวัดเพื่อสวดขอให้คุณยายหายป่วย ควันธูปที่ลอยไปตามลมได้พัดเข้าจมูกของมังกรทำให้เขาจามเสียงดัง เสียงนั้นทำให้อังตกใจ และคิดว่านั่นคือเสียงตอบรับจากเทพเจ้า เพื่อไม่ให้ถูกจับได้ มังกรจึงจำต้องแสร้งทำตัวเป็นเทพเจ้าที่สถิตอยู่ในบ้าน อังจึงอธิษฐานขอให้ยายหาย และสัญญาว่าจะบูชาท่านตลอดไป แม้มังกรไม่มีพลังรักษา แต่ไม่นาน ยายของอังก็อาการดีขึ้นจริง ๆ อังเชื่อว่าทั้งหมดคือปาฏิหาริย์จากเทพเจ้า เขาจึงนำของบูชามาถวายทุกวัน สังการู้สึกมีความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ครั้งแรกในชีวิตที่มีใครบางคนศรัทธาและต้องการเขา แต่แล้ววันหนึ่ง ปีศาจแห่งภัยแล้งก็ปรากฏตัวขึ้นในหมู่บ้าน มันโกรธที่ชาวบ้านไม่บูชา และขู่ว่าจะนำภัยแล้งมานานถึง 7 ปี มังกรอยากช่วยเหลือ แต่หากรายงานขึ้นสวรรค์เขาก็จะถูกจับได้เช่นกัน หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็มีแผน โลหิตของเทพสายฟ้าสามารถใช้เป็นเกราะต้านเวทมนต์และอ่อนพลังของเทพองค์อื่นได้ สังกาจึงจงใจล่อลวงเทพสายฟ้าให้โจมตีตนเอง เพื่อใช้พลังนั้นต่อสู้กับปีศาจแต่โชคร้ายที่เพอร์รี่เพอร์ซิกถูกดึงเข้ามาในเหตุการณ์โดยไม่ตั้งใจ แม้เธอจะบาดเจ็บหนักแต่ยังเลือกช่วยมังกรก่อนใครอื่น มังกรจึงสารภาพทุกอย่างกับเธอ และเพอร์รี่ตัดสินใจเผชิญหน้ากับสถานการณ์ด้วยตัวเอง เธอสั่งให้คนไปจับปีศาจแห่งภัยแล้ง และกลับสวรรค์พร้อมมัน ก่อนจากไป อาจารย์มูดาโลกล่าวกับมังกรว่า ด้วยโลหิตของเจ้า พวกเราจะสามารถปราบปีศาจได้อย่างง่ายดาย สังกาดีใจยิ่งหนัก เพราะนี่คือครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าในฐานะอมตะจริง ๆ หลังจากมองอังเป็นครั้งสุดท้าย เขาตัดสินใจกลับสวรรค์ แต่ก่อนที่เทพสายฟ้าจะจากไป เพอร์รี่เพอร์ซิกก็เข้ามาขวางไว้ เธอเตือนเขาให้เห็นใจผู้ที่อ่อนแอกว่า แต่เทพสายฟ้ากลับยิ้มบางๆ แล้วกล่าวว่าหากไม่รับอนุญาตมังกรตนนั้นคงหนีไม่พ้นอยู่ดี ถ้าข้าไม่ยับน้าตัวเองไว้แต่แรก เขาคงถูกสายฟ้าของข้าฟาดดับไปนานแล้ว